สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้ไม่ปลูกผักนะ ปลูกเยอะแล้ว <laughs> ปลูกกินไม่ไหวแล้วค่ะ จะพามาใส่ปุ๋ยให้ปุ๋ยผักยังไง ผักจะได้งามงามทุกกระถางงามทุกต้นค่ะ ไม่ได้งามเป็นบางต้นนะ ไม่ใช่ฟลุกนะคะ <laughs> เดี๋ยวให้คุณลุงส่องตามชั้นมา แล้วก็จะพาให้ปุ๋ยดูนะคะ เห็นไหมตามชั้นป้ากิ๊กเนี่ย ผักนี่จะงามหมดทุกต้นค่ะ ไม่ได้เลือกว่าต้นนี้งามต้นนี้โทรมนะ การเลี้ยงเลี้ยงยังไง ใครปลูกผักไม่งามนะคะ เรียนรู้ใหม่นะ ต้องหัดทำใหม่ดูใหม่ ก็มีหลายสาเหตุนะ ปลูกผักไม่งาม หนึ่งดินดินหนูก็ปรุงเหมือนป้ากิ๊กแล้วนะ ปุ๋ยหนูก็ให้เหมือนป้ากิ๊กแล้วนะ ทำไมผักหนูไม่งาม <laughs> ป้ากิ๊กก็ไม่เข้าใจอ่ะ เพราะฉะนั้น ลองปลูกบ่อยๆ ทดลองบ่อยๆนะคะ เนี่ย อันนี้เป็นโฟหมักนะคะ โฟหมัก เอาไว้สองต้นไม่ได้ปลูกเยอะละ แต่จะเอาลงกระถางใหม่ต้นเล็กๆอยู่ข้างล่าง อันนี้เป็นสลัดคอส กินไม่หมด กิน กินไม่ไหวค่ะ รุ่นก่อนเป็น อ่า สลัดสีเขียว กินไม่ไหว ปล่อยให้ออกดอก เพราะฉะนั้นอย่าปลูกเยอะ เราไม่ได้ปลูกขาย ปลูกไว้กินก็สี่ห้ากระถางพอละ พอได้กินเป็นผักสดสลับกันไปนะคะ ผักงามไหม อันนี้ผักปลังนี่เป็น เป็นต้นกล้าที่เพาะจากเมล็ดนะคะ เยอะเลย ย้ายมาไว้ตรงนี้นิดหน่อย อยู่ไกลๆนั่นเยอะ ทีนี้มาดูผักบุ้ง ผักบุ้งปลูกแล้วไม่งามไม่โต ป้ากิ๊กบอกแล้วว่าปลูกครั้งแรกที่ขึ้นมาให้ตัดก่อนนะคะ ถ้าขึ้นมาสักประมาณหนึ่งคืบ กินไม่กินตัดเลยค่ะ เนี่ยตัดเป็นตออย่างเงี้ย เห็นไหมคะ แล้วก็จะแตกเป็นแขนงออกมา นี่ต้นเดียวนะ หลุมละต้นนะคะ เขาก็จะแตกเป็นแขนงอย่างนี้ขึ้นมา แล้วก็อวบอ้วนสวยนะตัดไปผัดได้ละ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่ดูดูผักบุ้งที่เราตัดกินแล้ว เวลาเขางอกออกมาใหม่ แตกแขนงมาใหม่ โอ้โห ดูก้าน เมื่อวานป้ากิ๊กมาจับแป๊บเดียวนะคะ แค่จับเนี่ย หักไปเลยค่ะ กรอบมาก เปราะมาก เนี่ย เห็นไหม ปลูกผักบุ้งไม่ได้ยากค่ะ ขอให้ตัดเขา ให้ตัดเขาเป็นตอนะ แล้วเขาก็จะมีแขนงขึ้นมาให้เราอ้วนๆเอาไว้เด็ดกิน อันนี้ก็ตัดไปต้องตัดอีกหนึ่งรอบ ถ้าไม่ตัดเขาก็จะยาวเลื้อยไปอย่างเงี้ย เนี่ย ยาวเลื้อยนะคะ ทีนี้มาดูการให้ปุ๋ย การให้ปุ๋ยผัก ใครมีตัวไหนก็ใส่ตัวนั้น ทีนี้บางคนซื้อฮิวมัสของป้ากิ๊กไปนะคะ ใช้ไม่เป็น ทำน้ำแม่ปุ๋ยอย่างเดียว ไม่ต้องทำน้ำแม่ปุ๋ยก็ได้นะคะ ถ้าขี้เกียจก็คือเอาเติมลงไปเลย เติมลงไปอย่างเงี้ย เนี่ย หนึ่งช้อนประมาณเนี้ย ต่อหนึ่งถุงนะคะ แล้วก็รดน้ำตาม อันนี้ก็เป็นต้นหอมก็ใส่ไป ถ้าสมมติว่าเราทำน้ำแม่ปุ๋ยเราต้องปล่อยไว้ให้เขาตกตะกอนแล้วเอาน้ำใสๆมารด ถ้าเราเอาน้ำขุ่นๆมารดผักเนี่ยใบจะเป็นขี้โคลนค่ะไม่สวย ทำให้ใบเลอะเทอะ นะพักหลังนี้ป้ากิ๊กก็ไม่ทำน้ำแม่ปุ๋ยละใช้วิธีขยันหน่อยตักหยอดเอาค่ะเนี่ยตักใส่ให้เขาไป เดี๋ยวจะให้ดูผักไอ้คะน้าอ้วนๆนะคะ ใส่ไปอย่างเงี้ยแล้วก็ เวลารดน้ำถ้าเราใส่ฮิวมัสไปแล้วให้ตัวนี้เลยค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำห้าลิตรใส่ไปประมาณสองช้อนนะคะ เราให้บ่อยๆ นะสามวันครั้ง ให้ไปบ่อยๆอย่างเงี้ย แล้วก็รดตามเลย รดตามเลยนะคะ ไม่งามอยู่ได้ไหม ไม่งามไม่ไหวนะคะผักงาม <laughs> ผักไม่งามอยู่ไม่ไหวเดี๋ยวจะให้ดูคะน้า แล้วฮิวมัสให้บ่อยไหม ให้สักประมาณอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ อาทิตย์หนึ่งก็มาใส่ครั้งหนึ่งเดี๋ยวป้ากิ๊กจะให้ดูคะน้าอันนี้ผักปลังเป็นแขนงปลูกด้วยแขนงนะเนี่ยเอาแขนงตัดมาจากต้นแม่เขามาปลูกแล้วก็งามอย่างเงี้ยเป็นนางงามเลยค่ะ ผักทุกอย่างถ้าดูแลดีๆนะคะ มีไหมคะจะไม่งาม ในสวนที่เป็นกระถางก็เป็นอย่างนี้หมดค่ะถ้าป้ากิ๊กตัดแล้วก็ไปดูแลเขาให้ปุ๋ยเขาเขาก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้ในถุง
ตัดแล้วมันอ้วน
ตัดละอ้วนถ้าไม่ตัดผอมเนี่ยอันเนี้ยต้องรีบตัดละ จะผอมนะคะเพราะฉะนั้นตัด พอตัดแล้วจะอ้วนแล้วก็จะมีแขนงออกมาต้องมาไล่ตัดแล้วค่ะมีเยอะมีหลายกระถาง ทีนี้จะให้ดูคะน้า คะน้าสองถุงปลูกพร้อมกัน ต้นเล็ก เอาออกมาปลูกพร้อมกันมีเล็กมีใหญ่ทำไมให้สังเกตนะคะนี่คือขนาดถุง
มันต้องยก
ถ้าถุงเล็กนะคะถุงไซส์เล็กเนี่ยต้นเขาก็จะ ไปไม่ถึงเท่าที่ควรโตไม่ถึงเท่าที่ควรแต่ถ้าถุงไซส์ใหญ่ขึ้นมาเห็นไหม เห็นไหม ยอดเริ่มเทิ่มเลยค่ะ เนี่ยปลูกในถุงแค่นี้ ใครอยากกินปลูกสิบถุงยี่สิบถุงเรียงไว้เลยนะคะ เอาไปทำราดหน้าหรือไม่ก็คะน้าผัดน้ำมันหอยหรือไม่ก็ผัด ผัดหมูหมูกรอบ อร่อยมาก วันนี้ที่ป้ากิ๊กตัดล้อยางไปใส่ตู้เย็นไว้เพิ่งจะต้มค่ะต้มเสร็จละ ป้ากิ๊กต้มจับฉ่ายไปหม้อหนึ่งคะน้าหนึ่งล้อยางได้ถุงเบ้อเริ่มเลยค่ะ แล้วตอนนี้ก็เพาะต้นกล้าไว้ใหม่ละเตรียมเอาลงถุง
ต้นใบหักดันอยู่นั่น
<laughs> คุณลุงกลัวใบหัก ดูดู นี่ผักบุ้งต้นเดียว เขาเกิดเนี่ย เราไม่ต้องปลูกเยอะค่ะ มีหนึ่งเมล็ดสองเมล็ดก็เอาหว่านลงไปในกระถางทิ้งไว้เขาโตแล้วก็มาตัดแขนงตัดยอดให้เขาเขาก็จะมีแขนงให้เรากิน แค่นี้ ปลูกผักนะ ไม่ได้ยากอะไรค่ะ อันนี้กุ้ยช่ายนี่ เอฟ ซี เขาจองเลยนะป้ากิ๊กแยกออกมาปลูกให้รอให้เขาแข็งแรงเริ่มแข็งแรงแล้วล่ะ เขาสั่งกี่ถุงไม่รู้ป้ากิ๊กยังไม่ได้นับ เอาไว้ข้างล่างก็มีเตรียมส่งให้เขา แล้วนี่ก็คือ กวางตุ้งดอก กวางตุ้งดอกหวานถี่เกินไปแต่ต้นก็ยังงามเพราะเขาได้กินปุ๋ยดี ถ้าหว่านห่างๆหยอดห่างๆนี่ต้นเริ่มแล้วค่ะ แต่เราก็เอาไว้กินเป็นผักสดได้นะคะ ถ้าจะไม่กินดอกเขาก็กินเป็นผักสดก็ถอนไปกินตัดไปกินเนี่ย อยากกินผักสดก็ตัดไปกินจะกินวันไหนก็ตัดเอาไม่ต้องเอาไปตัดหมดนะคะ อยากกินสี่ห้าต้นก็ตัดสี่ห้าต้นไอ้ที่เหลือก็จะโต เนี่ยใบก็เห็นไหม ไม่มี อ่า หมัดผักกาดมากินไม่มีหนอนไม่มีเพลี้ย เพราะว่าป้ากิ๊กก็หมั่นรดหมั่นพ่น น้ำส้มควันไม้สลับกับสารสะเดานะคะ สามวันสี่วันก็มาพ่นน้ำส้มควันไม้สามวันสี่วันก็มาพ่นสารสะเดา เขาก็จะไม่ไม่มารบกวนไม่มาใกล้เราก็ได้กินผักสวยๆอย่างนี้นะคะ เป็นไงยากไหมการปลูกผักการให้ปุ๋ยผัก ดูผักปรางบ่มอยู่ในเนี้ย
รวมมาบังกัน
ไม่ได้ตัดยอด
วางแล้วก็
ออ ต้องต้องตัดยอดแล้วล่ะบ่มอยู่ในนี้หมดเลย ต้องตัดยอดให้เขา ผักทุกต้นนะคะถ้าเราดูแลดีๆสมบูรณ์หมดทั้งสวนค่ะ แต่ถ้าไม่สมบูรณ์ดูแลดีแล้วทำยังไงก็ไม่สวยทำยังไงก็แคระแกรน กำจัดเลยค่ะ <laughs> ไม่ต้องเอาไว้เขาไม่พร้อมที่จะโตเขาไม่อยากอยู่กับเราละเอาทิ้งไปเลยถอนทิ้งแล้วปลูกใหม่นะคะ ปลูกใหม่ต้นหอมก็อยู่ในนี้ไม่ได้แสงแดดต้องเอาออกไปใส่แดดแล้วล่ะ เนี่ย
วางข้างนอก
แต่เขาก็ได้กินอาหารดีนะสวย เขาชอบแดดค่ะต้นหอม ต้องไปหาที่วางที่มีแสงแดด
เวลาออกมาเบียด
อันนี้ก็ชอบแดดนะคะ กุ้ยช่ายเนี่ยชอบแดดมากๆเลย
เบียดกันอยู่
ต้อง
ไปนู่นเอาไว้นู่นต้นไป
ไหน
อะไรนะ
ต้องไปหาวางที่มีแสงแดดดีๆ
เริ่มดึงออกมา ขยับมันเบียดเข้าไป
อ่ะโอเค ไม่ค่อยจะมีเวลาเนอะวันๆงานเยอะค่ะ งานเยอะมากไม่มีใครบังคับหรอกแต่ว่าเป็นงานที่ทำแล้วมีความสุขวันไหนไม่ได้ปลูกผักไม่มีความสุขค่ะ ต้องปลูกทุกวันวันนี้ก็ปลูกบัวเลยไปละ สิบกว่าเข่ง นะคะคุณลุงส่องให้ดูละป้ากิ๊กปลูกบัวเลยสิบกว่าเข่ง บ้านป้ากิ๊กรกนะคะ รกแต่ว่าก็มีความสุขอยู่กับผักนี่แหละ วันนี้ก็มีหลวงพ่อแม่แตงมาเยี่ยมอยากมาหาโยมแม่กิ๊กอยากมาดูผักหลวงพ่อก็ปลูกผักชอบปลูกผัก ก็มาเยี่ยมก็กลับไปละ <laughs> ก็ตามตามนี้แหละตามสภาพค่ะหลวงพ่อบ้านรกหน่อยนะ ผักเยอะ ชอบใจ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ ออกเอาไว้ลืมบอกเบอร์โทรศัพท์ไม่ได้หยิบมาเลย ถ้าคนเก่าก็คงจะรู้แล้วล่ะ แต่ถ้า เอฟ ซี ที่เข้ามาทีหลังนะคะ ก็เบอร์ป้ากิ๊กนะ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ นะคะ ถ้าจะเข้าไลน์หาป้ากิ๊กพิมพ์ภาษาอังกฤษตัวเล็กหมดนะ ยุพาลัย Y U P A L A I สองสี่เก้าเก้า ติดกันไปเลยค่ะ เอาก่อนจบคลิปให้ดูดงผักบุ้งอีกดงหนึ่งนะคะ <laughs> กินไม่ไหวค่ะ กินไม่ไหวปล่อยเลยตามเลยแล้วเนี่ย ดูสิ ดงผักบุ้งจีนป้ากิ๊กปลูกใส่ลังโฟมแล้วเขาก็เลื้อยเคยถ่ายให้ดูแล้วนะ แต่ไม่มีโอกาสมาตัดไม่ตัดมาแล้วปล่อยอย่างนี้แหละ ดูต้นนี้อ้วนใหญ่มากเลย
ตัดไปผัด
ตัดไปผัดแล้วใครจะกินล่ะคะคุณพ่อไม่เห็นมีใครกินด้วยเลย
กินสิ ผัดก็กินอยู่แล้ว
อืมกินคนเดียวไม่หวัดไม่ไหว โอเคนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก็แล้วกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ